สวัสดีครับ เรามาพบกับช่วงแกะกล่องลองของใหม่กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราพาท่านผู้ชมมาแกะกล่องนะครับ รถบังคับวิทยุนะครับ ที่บังคับด้วย iPhone นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ iPad แล้วก็ iPod Touch ก็ได้นะครับ โอเค สิ่งที่มีมาให้ในแพ็กเกจนะครับ ก็คือตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวส่งสัญญาณนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เราชาร์จแบตรถเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลงแอปพลิเคชัน วาย เจ Helicopter แล้วนะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ควบคุมเจ้ารถบังคับตัวนี้นะครับ โอเค เราจะมาทดสอบรถกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับผม เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน วาย เจ Helicopter ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็กดคำว่า Go เลือกที่รถของเรานะครับ โอเค หลังจากนั้นก็กดปุ่ม on นะครับ แล้วก็กดปุ่มช่องสัญญาณนะครับ ตอนนี้ให้เลือกเป็นที่ช่อง A นะครับ สังเกตว่าไฟตรงนี้จะติดกระพริบขึ้นมานะครับ แปลว่า iPhone ของเราพร้อมที่จะเป็นตัวบังคับรถกันแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเร่งนะครับ ปุ่มเร่ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เร่งก็เพิ่มความเร็ว ถอยหลังนะครับ ต่อไปอีกอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือปุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แค่นี้รถก็เราของเราก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของรถนะครับ เราก็ต้องเปิดสวิตช์รถก่อนนะครับ เปิดสวิตช์ออนตรงนี้นะครับ สังเกตว่าไฟสีแดงจะกระติดนะครับ ติดกระพริบ อ่า ถ้ากระพริบทีๆอย่างนี้แปลว่าเจ้าสองสิ่งนี้นะครับ พร้อมใช้งานร่วมกันแล้วนะครับ โอเค จะมาทดสอบรถดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ครับ สังเกตว่ารถจะออกแนวเป็นรถ รถดิฟนะครับ ผมก็เล่นรถบังคับไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าเราควรจะต้องมี พื้นที่เยอะกว่านี้นะครับ เพื่อให้รถเราได้ดิฟ โอเคครับผม อันนี้เป็นการสาธิตการใช้งานคร่าวๆนะครับ เจ้ารถตัวนี้นะครับ ออกแบบมาเพื่อที่จะเป็นรถสำหรับที่จะกระโดด ดิฟหรือว่าไต่ถังก็ได้นะครับผม ทางบริษัทเขาเคลมมาอย่างนั้นนะครับ โอเคครับผม หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบชื่นชอบรถของเรานะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะครับ ผมจะวางจำหน่ายประมาณกลางเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปนะครับผม โอเคครับผม ถ้างั้นวันนี้ผมก็ขอจบการแกะกล่องลองของใหม่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับผมครับ สวัสดีครับ